นี่เจออีเหลืองตัวนี้อันไหนนะโชว์หน่อย โอ้โห อุ้ยมี อุ้ยลูกนี้พอมีครับนี่อุ้ย อยู่นี่อยู่นี่ อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะข้างหน้านี่แม็กนะครับ แล้วก็ เสื้อฟ้านั่นลุงนะวันนี้ตามลุงมากู้ลอบอีกแล้วครับผม หมายอ่างเก็บน้ำเราไม่ได้ขึ้นมากันนานแล้วนะนี่ อ่างเก็บน้ำบ้านสะคอครับตำบลตะกลาง ไปครับวันนี้ ตามลุงไปกู้ลอบด้วยกันมีหรือไม่มี ลุยน้ำฮะ ลุงมีลอบสองลูกนะมาครับลุ้นลูกแรกกัน หมกอยู่ใต้ผักกระฉูดครับนะ <laughs> โอ้ย โอ้โห โกลบโคตรเคลอะเลยลุง ไม่ได้มาหลายวันยังเนี่ย
วัน
<laughs> พอมีตัวอุ้ยมีอยู่ นี่ ได้เป็นพวก ปลาซ่าครับโอ้ย อันนี้ลอบเหมือน
เดี๋ยวก็
มันกลมไอ้มันเป็นสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกอย่างนี้เลยลุง
เอาแล้วได้แย่
ลูกนี้ได้เยอะเหรอครั้งก่อนใช่ไหม คราวนี้ได้ราวๆสัก10 ตัวได้มั้งครับ
น้ำใส่ถัง
ลุงจะขังเอาไปทำเหยื่อเป็นด้วยนะ พอได้ครับแต่ได้ไม่มาก
เอาแล้วได้30-40 ตัวนะประสอบ
ตรงนี้เหรอ ลุงบอกรอบก่อนได้30-40 ตัวครับ ขังเป็นไปลุงนี่เขาก็สายปักเบ็ดชะโดเหมือนกันนะ <laughs> มีตะกับด้วย ให้แม็กดู พอได้นะพอได้เหยื่อ ราวๆสัก10 ตัวครับ มาลุ้นลูกที่สองด้วยกันครับ ลูกนี้ลูกใหญ่นะ อุ้ยมี อุ้ยลูกนี้พอมีครับนี่อุ้ย อยู่นี่อยู่นี่ อุ้ย ลูกนี้โดนครับกดใหญ่กดใหญ่
คนเลยดู
กด อุ้ยกดเบลอเลยครับ แม่ ลูกนี้หมานครับผม อุ้ยกด แม่เพอ
ทีละชุดเอานะใจเย็น
เผลอติดไซโลแล้วนุ่น กดใหญ่ครับ นี่อ่ะดู
ยังมีในรอบอีก
โอ้โห แม่ แม่เจอลูกนี้เข้าไปจบเลยครับโอ้โหดู นั่นเลย ต้องเอาปรากฏออกครับ ยังไม่หมดสักทีเดียวนั่นแหละยังพอมีอยู่นี่ดู ต้องค่อยๆเทครับ
นะ
คลิปนี้พามาดูลุงกู้ลอบหาเหยื่อนะครับ <laughs> แต่ว่าปรากฏใหญ่นนได้เป็นกับข้าวนะลุงเนาะ
มาถามได้
แม็กล้วงแล้วครับ นี่เจออีเหลืองตัวนี้อันไหนนะโชว์หน่อย โอ้โห ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ อ่ะ ปรับก็ให้ครับผม มาสรุปกันหน่อย โอ้โอ้ เนี่ยครับ ลอบสองลูกพอกินเลยนะทุกคนแม่ แต่ว่าตัวนี้ทำเหยื่อไม่ได้ครับตัวนี้ทำกินนี่โอ้โห ปรากฏเหลืองนี่ของดีนะทุกคนปลาเนื้อดีครับ แม่แต่ว่า ชุดที่ได้เนี่ยดูปลาซ่าโอ้โหแบบนี้ก็ทำเหยื่อไม่ไหวนะครับ <laughs> ใหญ่มีเล็กมีนะเล็กๆเนี่ยลุงตั้งใจเขาหาไปทำเหยื่อปักเบ็ดครับ นี่ ก็ได้ไม่น้อยครับผม รวมกับตัวนี้นี่ อ่ะก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ตามลุงไปยกลอบครับลุงไปหาเหยื่อหาอะไรก็ พอได้กินได้กับข้าวด้วยได้เหยื่อด้วยเลยครับนี่ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ บ๊ายบาย